รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดี
ขอต้อนรับเข้าสู่ M-Cut สาระและบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับเที่ยงคืนนิดๆเปิดมาปุ๊บเจอหน้าเราสองคน
ใช่ครับ
มีเรื่องราวของโลกภาพยนตร์มาฝากกันครับ เบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็รวมถึง home entertainment ด้วยครับ
โดยเฉพาะวันนี้นะครับ มีทั้งไทยและเทศ แล้วก็มีรอบพิเศษหนังเรื่องนี้พลาดไม่ได้นะครับ ทุกประการเป็นหนังที่พิเศษจริงๆสำหรับช่วงเทศกาล
อือหือ ครับผม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ครับผมอยากดูก่อนใครกับรอบพิเศษนะครับ นั่งรอไว้หน้าจอเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ไม่ได้อยากจะอวดครับ
ใช่ครับ
แต่จะบอกว่าแจกเฉพาะรายการเราเท่านั้นแบบนี้อ่าเดี๋ยวจะแจกครับต้องรอติดตามนะครับ
โอ้
มีทั้งเสื้อทีเชิ้ตนะครับ มีทั้งสมุดโน้ตจาก New Year Eve เดี๋ยวรอติดตามกันละกัน ส่วนช่วงประจำครับเหมือนเดิมครับแน่นงั้นเราเริ่มเลยดีกว่า
ครับ
ตัวอย่างหนังใหม่ๆครับผมนะครับ หนังเรื่องนี้ใครที่ชอบแนวแบบเจอเอเลี่ยนสัตว์ประหลาดจะต้องแบบว่าบุกทำลายล้างโลกแล้วเราต้องหนีหนีแล้วเราต้องต่อสู้ไม่ควรพลาดครับกับ The Darkest Hour ครับ
วิธีการนำเสนอมนุษย์ต่างดาวก็แปลกกว่าเดิม เมื่อก่อนเราจะเห็นเป็นรูปลักษณ์ของเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวหัวโตๆร่างยาวๆผอมๆ
อือหือ ครับ
เที่นี้ไม่ใช่ครับ เป็นพลังงาน
อืม
และทำได้ดีด้วย หนังเรื่องนี้จากทีมงานสร้างของผู้กำกับ Wanted แล้วก็นำเอาทีมงานที่เป็นมือฉมังของเขาทั้งหมดเนี่ยมาทำหนังเรื่อง
ครับ
The Darkest Hour ครับ
ครับผมนะครับ เดี๋ยวมีให้ดูแน่นอนนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปอัปเดตกันกับ First Cut ครับ ไปอัปเดตนิดนึงดีกว่านะครับ ฝั่งสหรัฐอเมริการอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ รายได้ของเขาเรื่องไหนขึ้นเรื่องไหนลง ติดตามได้กับ Box Office โดย Major Cineplex ครับ
ช่วง Box Office สนับสนุนโดย Major Cineplex ที่สุดแห่งอานุภาพของความบันเทิง M Generation Card อันดับที่ ห้า นะครับ ตกลงมาจากอันดับที่ สี่ สำหรับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Arthur Christmas เรื่องราวของลูกชายสุดท้องของซานตาคลอสที่นำปฏิบัติการสุดไฮเทคของพ่อไปใช้เพื่อภารกิจฉุกเฉินทำรายได้เพิ่มไปอีก หก ล้านกับ หกแสนเหรียญ อันดับ สี่ นะครับ ตกลงมาจากอันดับที่ สอง สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Muppets บรรดาหุ่นมือที่โด่งดังจากรายการโทรทัศน์ เมื่อทีม The Muppets ต้องกลับมารวมตัวกันเพื่อกอบกู้โรงละครเก่าของพวกเขาคืนมาจากเจ้าพ่อบ่อน้ำมันตัวร้ายทำรายได้เพิ่มไป เจ็ด ล้านกับ เจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญ เสียแชมป์ลงมาอยู่ที่อันดับที่ สาม แล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Twilight Saga Breaking Dawn Part หนึ่ง ความรักของมนุษย์กับแวมไพร์และมนุษย์หมาป่าทำรายได้เพิ่มไป เจ็ด ล้านกับ เก้าแสน เหรียญอันดับที่ สอง นะครับ เป็นภาพยนตร์เข้าใหม่เรื่อง The Sitter ภาพยนตร์ตลกเกี่ยวกับเด็กหนุ่มนักศึกษาที่ต้องไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กข้างบ้าน และต้องพบกับคืนอันแสนโกลาหลอย่างที่คาดไม่ถึงนะครับนำแสดงโดยดาวตลกโจนาฮิลเปิดตัวได้รายได้ สิบ ล้านเหรียญ และภาพยนตร์ที่ทำรายได้เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นภาพยนตร์ที่เข้าใหม่เช่นกัน นั่นคือ New Year's Eve ผลงานของผู้กำกับ Garry Marshall จาก Valentine's Day เป็นหนังที่เฉลิมฉลองความรักความหวัง การให้อภัยโอกาสแก้ตัว และการเริ่มต้นใหม่ เปิดตัวด้วยรายได้ สิบสาม ล้านเจ็ดแสนกับ ห้าพัน เหรียญ และนั่นคือ ห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในสหรัฐอเมริกาประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ ช่วง First Cut โรงภาพยนตร์ฮอลลีวูดสี่มิติ เอ ไอ เอส โฟร์ ดี เอ็กซ์ แห่งแรกในเมืองไทย เปิดแล้ววันนี้ชั้น ห้า Paragon Cineplex The Darkest Hour บอกเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนชาวอเมริกันที่ไปเที่ยวมอสโกและพบว่าพวกเขาต้องการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์เอเลี่ยนบุกที่นั่น โดยเอเลี่ยนพวกนี้บุกมาโลกเพื่อกินพลังงานวิธีการก็คือการใช้แขนพลังงานมาดูดกินพลังงานชีวิตของทุกสิ่งบนโลก ในขณะที่รัฐบาลและนักวิทยาศาสตร์ไม่อาจเอาชนะการรุกรานในครั้งนี้ได้ หนุ่มสาวกลุ่มนี้กลับพบวิธีเอาชนะพวกมัน แต่พวกมันก็มีข้อได้เปรียบอยู่ตรงที่ว่าพวกเขาไม่สามารถมองเห็นตัวพวกมัน และพวกเขาจะช่วยผู้คนบนโลกนี้ได้อย่างไร ลองไปติดตามกันนะครับกับ The Darkest Hour
Electricity.
Oh my god.
We're gonna fight the hell back.
อยากดูหนังรอบพิเศษก่อนใครนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีเลยนะครับ รอบนี้ M-Cut ร่วมกับ Warner Brothers Pictures และโรงภาพยนตร์ Major Cineplex ครับจัดฉายภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่อง New Year's Eve ครับ โดยรอบพิเศษจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ณ โรงภาพยนตร์ Major Cineplex รัชโยธินครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับ ต้องร่วมสนุกเข้ามาในการตอบคำถามว่าผู้กำกับแกรี่มาแชลเคยกำกับหนังเรื่องใดมาก่อนนะครับ มีคำตอบให้เลือกระหว่าง หนึ่ง Paris Je t'aime สอง Valentine's Day สาม Love Actually สี่ Crazy Stupid Love ท่านสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้โดยการตอบคำถามทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท น่าลุ้น ดอท คอม นะครับ
และกับเรื่อง New Year's Eve นะครับมีคำถามมาให้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับ กับของที่ระลึกครับเป็นสมุดโน้ต ภาพยนตร์จาก New Year's Eve พร้อมกับเสื้อที่ระลึกเก๋น่าสะสมมากเลยทีเดียวนะครับคำถามนี้ครับถามว่า New Year's Eve เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองใดครับ มีตัวเลือกให้นะครับ ระหว่างข้อ หนึ่ง Los Angeles ครับหรือว่าข้อ สอง นิวยอร์กสามารถโทรมาตอบได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง ให้เวลาโทรได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึง หนึ่ง ชั่วโมงหลังรายการจบครับ
เอิร์ธครับ จุใจกับตัวอย่างแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เรามีเบื้องหลังมาฝากกับหนังสองเรื่องนะครับ
ครับ
เรียกว่ามันจริง
อืม
ๆ นะครับ แต่พักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาพบกันครับ
M Cut
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับกับ M-Cut สาระและบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับพี่เฮนรี่เกริ่นไว้นะก่อนไปเบรกกันเนี่ยครับว่าวันนี้เราจะมีเบื้องหลัง สอง เรื่องครับ เริ่มต้นที่เรื่องแรกก่อนดีกว่านะครับนี่คือ Sherlock Holmes กลับมาครั้งนี้โอ้โหหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเลย เพราะจริงๆแล้วด้วยบทประพันธ์เขาหลายคนก็ชื่นชอบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงเครดิตดีมากจากตอนภาคแรกนะครับแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามี
ถูกต้อง
Special Content ให้ดูไปแล้วด้วย
ถูก Sherlock Holmes ถือว่าเป็นปฏิบัติการตอนล่าสุดตอนนี้ฮอลลีวูดพยายามจะปั้นให้ตัวละครของ Sherlock Holmes เนี่ยเหมือนกับเจมส์บอนด์
อืม
จะมีวายร้าย มีการปฏิบัติการมีอาวุธพิเศษ มีการใช้ไหวพริบเหมือนแม็กไกเวอร์อย่างนี้
ครับ อือหือ
ภาคนี้รับประกันได้ว่าไม่ต้องปูตัวละครแล้วครับ บู๊อย่างเดียวไม่รีรอแล้วครับ เราไปติดตามเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Sherlock Holmes A Game of Shadows กันได้นะครับ ในช่วง Hollywood Cut ครับ ช่วง Hollywood Cut
What do you see?
Everything. That is my curse.
Well, I believe that, um, like a good Sherlock Holmes tale, you kind of are wondering where it's all going to wind up, and you're pleasantly surprised when you find out. Um, again, you know, I think a lot of reading a great story um, happens in your head, and you're kind of developing the imagery. Obviously, we take care of that somewhat, but um, I think it's really got a good sense of, of, of fun. It's got a good heart to it. It's really kind of emotionally weighty.
Oh, how I've missed you, Holmes.
Have you? I barely noticed your absence.
I suppose in general, what we really wanted to try and do this time was, was run with the relationship, because we, whilst you got a good sense of it in the first, we also had to work quite hard, obviously, to tell, to introduce us, the, the, the characters, to introduce the world, and to give, not backstory, but give a sense of what to expect from them. I wouldn't say eccentricity, but with more breadth.
Who are you two?
Concerned citizens.
Mister Holmes? I have a feeling you're in danger.
I want to do it as far as possible. I want to do, you know, the things that I can do and use, um, you know, I rather bite somebody or grab a bottle and smash it into somebody's head or, you know, stab somebody with a fork, whatever, in, in, instead of doing something that is just, you know, unbelievable and looks really good, but maybe not possible for, you know, for a normal person to do.
What are we up against here?
The most formidable criminal mind in Europe.
Professor James Moriarty.
He's one of those villains who, well, he's the uber villain, you know, the, the first sort of super villain. His presence is sort of referred to, and he's a sort of background force or something like that, you know. It was a kind of like Blofeld or something in the Bond films.
I think it's informed um, the relationship between Moriarty and Holmes is that because they are intellectual equals to a degree, that it's just the, the sense of The game between the two of them, Holmes needs Moriarty as much as Moriarty needs Holmes.
There are plenty of reasons to dance.
What's mine, Pa?
The only way to find out is to try it. Come on, son, let's shake this world!
Show me what you're working with!
Eric.